มาแต่งห้องลูกกัน
อันดับแรกเราก็มาเริ่มจัดที่นอนกันก่อนเลยนะคะ ที่นอนที่เราจะนอนด้วยกันพ่อแม่ลูก
Wow.
จัดไปค่ะพ่อ แม่จะสั่งจับนิดเดียว
อ้าว ก็นึกว่าจะช่วยกัน
จัดไปค่ะ โอเค มาหมุนกลับมา อุ๊ย ให้ดูเสื้อผ้าเลยไหม
เออเสื้อผ้าหน่อย
ที่เอาผ้าก็มีพอประมาณ ไม่รู้จะใส่ทันหรือเปล่า แม่ และพ่อ ไม่รู้ว่าแม่หรือพ่อเหอก็เต็มตู้นะคะ ซักเรียบร้อย อันนี้น่าจะหลายเดือนอยู่เนาะถึงจะใส่ได้ นี่ไง
มีแล้วน้องมี
ใส่คู่กัน กับลูกตัวนี้ ส่วนตู้นี้เป็นตู้ ช่องนี้เป็น อุปกรณ์ยังชีพ ก็คือเป็นพวกยาหรือถุงเก็บน้ำนมอะไรอย่างนี้ อันนี้ก็จะเป็นพวกแพมเพิร์สของแม่เอง อันนี้ถุงเก็บน้ำนม อันนี้กรรไกรตัดเล็บ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นจุกนมค่ะของพีเจียนนะคะ นี่เป็นเซตยารักษา อันนี้ เซตอาบน้ำนะคะ พวกอาบน้ำที่แปรงอะไรนะ ที่ถูลิ้น แล้วก็จะเป็นทิชชู่ ส่วนช่องนี้เป็น
ยังไม่มีอะไร
ยังไม่มีอะไร
แต่ก็น่าจะเต็ม
ลอส ก็ยังไม่มีอะไร ก็น่าจะเต็ม ส่วนมาฝั่งนี้ อันนี้รอคุณพ่อล้างอยู่ค่ะ แกะออกมาแล้ว ขอบคุณอาละคุณทุกท่าน นะคะ ขวดนม แม่ซื้อไม่กี่ขวดนอกนั้นของเล็กของป๊า ก็คือของนายเก๋กับนายเอเอาให้ นี่ พวกกล่องต่างๆ ก็ถุงนี้จะเป็นน้ำยา อองฟอง
ห้องสอง
ที่ล้างขวดนม ยกหน้าที่ให้ คนนี้ค่ะ ยกหน้าที่ให้คนนี้เป็นคนล้างนะคะ ก็จะมี cotton bud สำลีก้อน cotton bud เหมือนกันที่อยู่ในกล่อง ทีนี้เราจะมาเปิด unbox ในนี้ในชั้นนี้ ดูชั้นแรก ชั้นแรกของแม่จะเป็นถุงมือค่ะ ถุงเท้า ก็หมวก ชิด ผ้ากันเปื้อน ผ้ากันเปื้อนด้วยนะคะ ชั้นแรก ชั้นที่สอง ชึบจะเป็นเสื้อผูกหน้าค่ะ ตัวอย่างชุดนี้ อันนี้ก็จะเป็นชุดหมี พ่อมาดูด้วยกัน แหม หอม แม่ยังไหวอยู่นะคะเป็นช่องผ้าเช็ดตัวกับผ้าอ้อมต่างๆแล้วก็ดูรีวิวเขาบอกว่าไม่ต้องใช้เยอะส่วนมาก เด็กก็ใส่แพมเพิร์สอะไรอย่างเงี้ย นะคะก็คืออันนี้จะใช้ลากทั่วไป ก็จะประมาณนี้มาทีนี้มาฝั่งทางนี้อันนี้ก็เป็นของที่คนให้มาค่ะ กล่องนู่นนี่นั่นเต็มไปหมดนะคะอันนี้ก็จะเป้อุ้ม
นี่เป็นเป้อุ้ม
เก็บความเย็นอันนี้ ที่นึ่งขวดนมแต่ของใช้ทั่วไปพวกสำลีค่ะมีนมผงด้วยถ้าแม่ไม่มีนมเป็นนมแพะ ค่ะอันนี้เป็นเบาะ และที่สำคัญติดเก็บความเย็นที่เอาไว้ปั๊มนมมี
เก็บความเย็น
รถเข็นแล้วก็เป้
จาก
แต่รู้สึกว่าแม่คงไม่ได้ใส่หรอก ใครเป็นคนใส่ ให้พ่อค่ะ ให้พ่อเป็นคนใส่นี่
อันนี้ของใครนะของพี่ปุ๊ก
อันนี้ของพี่ปุ๊กค่ะ
ให้นะครับ
พี่ปุ๊กให้
ใหม่ๆเลย
อันนี้เป็นห้องแยกต่างหากค่ะทีนี้เรามารีวิวที่นอนของลูก พ่อหนู น่ารักไหม <laughs> คุยกับใคร เป็นอันนี้
ไม่ต้องพูดไหนไหน
ได้ไหมนี่ ได้ปะ โอเค พอหยุดก่อน
เนี่ย แล้วก็เป็น
พอ อันนี้ก็จะเป็นที่นอนเนี่ยนะคะที่นอนอ่ะมันให้มามันเป็นในมุ้งที่มาพร้อมกับที่นอน มันเป็นมุ้งลาย สก๊อตสีฟ้าเพราะแม่ชอบสีฟ้านะคะ อันนี้เป็นหมอนหัวทุย อันนี้ซื้อต่างหากแยกไม่ได้อยู่ในเซ็ตนะคะเดี๋ยวอธิบายใหม่ ส่วนนี้ก็เป็นตุ๊กตา พี่หมีให้ลูก ด้วย นะคะขาเขาไม่เท่ากัน น่ารักมากนะคะ
นุ่มนิ่มมาก
ส่วน ที่นอนของลูกก็จะแบ่งเขาเรียกว่าที่นอน รังนกค่ะเพราะว่าที่นอนที่ปลายตรงนี้ค่ะมันจะมีที่ให้ดึง จะห่อเข้ามาค่ะห่อเข้ามาฟึบได้เลยที่นอนรังนกตรงนี้ ถอดตรงเนี้ยซักได้นะคะก็จะ ในเซตของที่นอนรังนกจะได้เป็น หมอนข้างอันเล็กหมอนนอนแล้วก็ที่นอนปึ๊บแล้วก็ที่สำคัญ มีผ้าห่มด้วยเป็นผ้าห่มมาในเซตเป็นอย่างนี้ อันนี้ตุ๊กตาซื้อมาเพิ่มเอง เพื่อความ cute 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 boy ส่วนอันนี้นะคะเวลาจะใช้ มันจะมีซิปอยู่ตรงนี้แล้วก็ลูดออกนี้ชึบ
ไหนลองสวมนั่นนะ
พ่อขยับมาดิ พ่อมาใส่ให้หน่อย นี่ค่ะมันจะเป็นแบบนี้แล้วก็ลูด แล้วก็ลูด มันจะมีซิปสองตัวค่ะอย่างนี้กลายเป็นอย่างนี้ลูกเราก็จะนอนอยู่ในนี้
ครับ
นี้ ประมาณนี้ สรุปค่าใช้จ่าย
เดี๋ยวเรามาสรุปค่าใช้จ่ายกันรีวิวค่าใช้จ่าย
สุดท้ายแล้วใช่รีวิวค่าใช้จ่ายเราจดไว้ใน iPad เรียบร้อยถ้าใครอยากได้สามารถ inbox ลงมาใต้คลิปใน YouTube คุณพ่อเขาได้นะคะค่าใช้จ่ายของแม่นะหมดไปประมาณ 5,000 บาทก็จะมีพวกยาต่างๆถุงเก็บน้ำนมแผ่นรัดหน้าท้องรวมไปถึงเสื้อชั้นในที่ให้นมน้ำอินทผลัมแล้วก็น้ำหัวปีนะคะแล้วก็ถุงเก็บน้ำนมต่างๆของแม่ประมาณอยู่ที่ 5,000 ส่วนของลูกเนี่ย มีคนให้เยอะนะของลูกเบ็ดเสร็จรวมอยู่ที่นี่ค่ะ ของลูกทรึบ มองเห็นไหมอ่ะ ของลูกจะอยู่ที่ 11,150 บาทตีเป็นกลมๆก็
12,000
12,000แต่ก็ลดลงมาก็ได้เป็น 10,000 ถ้วนของแม่ 5,000 เป็น 15,000 เพราะว่าเราลดค่าใช้จ่ายในส่วนของคาร์ซีทก็ได้มาจากของเอนายเก๋ให้รถเข็นเป้อุ้มก็ได้จากพี่ปุ๊กค่ะเฉลี่ยแล้วค่าใช้จ่ายในการคลอดครั้งนี้อยู่ที่ 15,000 ใช่ไหมพ่อ
แม่เท่าไหร่แม่ 5,000 แล้วลูก 12,000 เป็น
ของลูก 12,000
17,000 17,000แม่
7,000 7,000
7,000
ก็ลดลงมา ได้นะคะประมาณนี้
เจอกัน
เดี๋ยวเราจะ Vlog Vlog ต่อไปเดี๋ยวทำเรื่องอะไรนั้นติดตามด้วยนะคะ
เดี๋ยว
บ๊ายบาย
เอาเฮ้ยมันต้องกล้องเลย